สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสาม ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กับครูหวานในกิจกรรม Homeroom ครั้งที่ ยี่สิบแปด ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันพรุ่งนี้นะคะ โรงเรียนของเรานะคะจะหยุดการเรียนการสอนออนไลน์เป็นเวลาหนึ่งวันค่ะ เนื่องด้วยเป็นวันรัฐธรรมนูญนะคะ และจะเปิดทำการเรียนปกติในวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ เรามาดูตารางเรียนของวันนี้กันนะคะว่าเด็กๆจะได้เรียนวิชาอะไรกันบ้าง วิชาแรกวิชาศิลปะของคุณครูนะคะ ให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอการสอนเรื่องการระบายสี สีน้ำนะคะ และทำภาระงานระบายสีน้ำโดยใช้เทคนิคการหยดสีค่ะ ต่อด้วยวิชาภาษาจีนของคุณครูกระต่ายนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่ หก เรื่องเสื้อผ้าค่ะ และต่อด้วยวิชาภาษาอังกฤษเสริมของ Teacher อารีนนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง Chinese New Year นะคะ ค่ะ ขอให้วันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนและเรียนอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ